เสกสรรทรัพย์สืบสกุลนะครับก็เขาเรียกกันว่าหมอบีนะครับก็มึนๆมั่วๆเกี่ยวกับผีวิญญาณไปเรื่อยนะครับว่าวันนี้ก็มีเรื่องราวแล้วกันเนาะเกี่ยวกับความเป็นความตายนรกสวรรค์ตายแล้วไปไหนทำยังไงถึงจะเป็นสวรรค์สวรรค์ชั้นไหนกินอยู่อย่างไรมีความสุขมากไหมเหงาหรือเปล่าหรือว่าไปนรกต้องไปขุมไหนร้อนขนาดไหนเจ็บปวดขนาดไหนแล้วจะเมื่อไหร่จะได้กลับมาอะไรอย่างนี้นะครับสิ่งที่เราเรียนรู้มาว่ามี สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดินนรกมีชั้นนี้มีอเวจีมีนู่นมีนี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเป็นพันปีครับชื่อว่าไตรภูมิพระร่วงหรือไตรภูมิกถาเพื่อให้คนเห็นภาพไม่ง่ายน้อยที่สุดทำให้คนไม่กล้าทำบาปไม่กล้าทำอะไรไม่ดีชีวิตหลังความตายคนชอบคิดว่ามันต้องไปสองทางใช่ไหมไม่นรกไม่สวรรค์จริงๆมีหลายทางมากกว่านั้นครับเราสามารถไปนรกได้ไปสวรรค์ได้มาเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้เป็นสิ่งมีชีวิตแปลกๆประหลาดๆก็ได้เป็นมนุษย์เหมือนเดิมก็ได้หรือไม่จำเป็นต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วก็ได้เวลาตายแล้วเนี่ยเราชอบอะไรใจเรามันหมกมุ่นกับอะไรเราก็จะไปอยู่อย่างนั้นก็เลยเป็นคำพูดที่ว่าไปที่ชอบที่ชอบ คำว่าเทวดาเทวดาแปลว่าผู้ไม่มีเหงื่อคือไม่ต้องทำอะไรเลยวันๆสามารถเสกอะไรก็ได้ดลบันดาลอะไรก็ได้เทพชั้นสูงกว่านั้นอีกก็จะสามารถสั่งการผู้อื่นได้ด้วยสามารถเสกอะไรก็ได้ให้พรอะไรก็ได้ในตามความเชื่อนะสูงไปกว่านั้นอีกก็คือผู้ที่หลงไหลแล้วก็วนอยู่แต่ความสุขติดอยู่ความสุขแล้วมันไปไหนไม่ได้ที่เราเรียกกันว่าพรหมประมาณนี้แล้วกันแยกเป็นสามหมวดหมวดด้านล่างก็คือเราทำอะไรแล้วมันทนทุกข์ทรมานมากๆอย่างเงี้ยก็จะโดนลงโทษไปทำอะไรเข้ามาต้องเจ็บให้ได้อย่างนั้นเจ็บกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่าจนรู้สึกว่าสำนึกผิดถึงจะโอเคก็จะมีเป็นขุมขุมขุมต่างๆจนถึงขุมสุดท้ายนี่ก็เป็นขุมที่เรียกว่าทุกข์ทรมานแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไม่ได้เห็นอะไรเลยมีแต่ความมืดมิดไม่เจอไม่รู้สึกไม่เห็นไม่สัมผัสไม่ได้ยินอะไรเลยซึ่งคติเนี้ยถ้าใครมีความเข้าใจจะรู้ว่านรกขุมที่ล่างที่สุดที่มันมีความเวิ้งว้างเคว้งคว้างไม่มีอะไรเลยดำมืดเนี่ยมีความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับสวรรค์ชั้นบนสุดก็คืออารูปภพคือมีแต่ความสว่างจนไม่เห็นอะไรเลยก็จะมีความเหงามีความโลนลี่ไม่ต่างกันการตกนรกครับเราชอบคิดว่ามี activity เยอะใช่ไหมก็ลองดูได้ แล้วแต่ใครอยากซื้อตั๋วไปทางไหนก็แล้วแต่จริงๆแล้วไอเดียเดียวกันก็คือว่าเวลาคุณไปอยู่ในนรกคือคุณไม่มีอะไรให้ทำเลยทำดีก็ไม่ได้ทำบุญก็ไม่ได้ทำชั่วก็ไม่ได้ก็มีสิ่งที่ต้องทำเหมือนกันเท่านั้นไม่ต่างอะไรกับอยู่บนสวรรค์ครับการไปสวรรค์เนี่ยแล้วเราคิดว่าเราไม่สนุกเลยอะไรเงี้ยมันไม่สนุกครับแล้วนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือการที่เราเสพสุขจนเราไม่คิดว่ามันจะไม่สุขอีกแล้วเพราะนั้นสวรรค์น่ากลัวกับนรกตั้งเยอะสุดท้ายแล้วสุขกับทุกข์ไม่ได้ช่วยตอบคำถามเรานะ ถึงต่อให้มนุษย์จะแสวงหาความสุขเราจะรู้ว่าความสุขมันอยู่ได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หายไปสิ่งที่เราควรตามหาคือตามหาความจริงในชีวิตมากกว่าคือตามหาธรรมชาติมากกว่าว่าความจริงคือยังไงเราจะมีหน้าที่ปฏิบัติกับสิ่งเหล่านั้นยังไงจะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดและต้องมาตายอีกพอไม่เกิดก็จะไม่ตายครับ